กสวัสดีครับ อยู่กับ ภารโรงอาร์มเราช่องอาร์มเองวันนี้กะ เพิ่นกะว่าแต่แล้วจากกิจกรรม เกษียณ พอดีก็เลยแบบ เฮากับภารโรงแต่งนะ ตอนนี้อะ เดี๋ยวเบิ่งเวลา ตอนนี้เวลา ตี 1 4 ชั่วโมงครับ <laughs> มาหาอะไรปิดไฟอ่ะ นั่นแหละ ไล่ปิดไฟอ่ะ เราต้องเปิดแฟลชอ่ะ ต้องเปิดแฟลชครับพี่น้อง สับลงไปเลยครับ ปับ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  ปับปับ มาเบิ่งข้างนอกครับมันจะมืดตรงไหน มืด <laughs> ว่าหันยิงแจ้งกันเนาะมืด ไหนไม่ฮอดไฟ <laughs> นี่แหละชีวิตภารโรง ภารโรงแต่งครับภารโรงแต่ง เนี่ยมาเห็นหอทางครับกับ คลิปนี้สั้นๆ <laughs> สั้นส่ำนี้ล่ะสั้นอีหลี มาเบิ่งว่า เฮาก็เป็นผู้อยู่ ผู้ปิดทองหลังพระไปของโรงเรียนไป เฮาก็จะ บางครั้งเฮาก็ต้อง มาเบิ่งสถานที่เวลาเพิ่นใช้จัดการจัดงานครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บ๊ายบาย